สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย คลิปนี้ค่ะเป็นดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช่นเคยเหมือนทุกวันนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่มาฝากกันด้วยนะคะ ให้นำไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆนะคะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ ประจำวันอังคาร ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีแดงนะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงาน ความสำเร็จต่างๆของเรานะคะ เลือกใช้สีดำหรือสีม่วง ส่วนท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการเงินนะคะ โชคลาภต่างๆ เลือกใช้สีส้ม สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงที่สุดในวันนี้คือสีเหลืองกับสีขาวค่ะ มาดูคนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนเลย คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า การงานวันนี้เหนื่อยนะ มีเรื่องต้องตัดสินใจ มีเรื่องต้องจัดการ มันก็จะมีพวกปัญหา อุปสรรคนู่นนี่นั่นมาเพื่อที่จะทำให้คุณแบบว่า เออ ฉันจะจัดการปัญหานี้อย่างไรนะ ต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ ใช้เหตุใช้ผลในขณะเดียวกันมันต้องเหนื่อย แต่ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้า ฝากคนเกิดวันอาทิตย์ว่าบางทีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับคุณมันก็ยากลำบาก มันไม่ได้เห็นผลในเร็ววันนะคะ ต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามต่อไปแล้วความสำเร็จมาแน่นอนนะคะ ด้วยหน้าไพ่ของคุณไม่ต้องลังเลใจในการจะทำอะไรสักอย่างนะคะ เรื่องของการเงิน ยังไปได้ดีถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อ่ะโอเคละ มีใช้มีจ่ายนะ เป็นเงินจากการทำงานนะ เราทำงานไม่หยุดนะ เงินก็มาไม่หยุดเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของความรักคนโสดโสดแบบสบายใจนะคะ ไม่ได้สนใจว่าเออจะต้องมีแฟนหรืออะไรชีวิตคุณมันมันพร้อมอยู่แล้วนะคะ คุณทำงานนะ คุณได้เงินนะ คุณมีเพื่อน คุณมีสังคม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันลงตัวอยู่แล้วนะ ไม่ไม่ดิ้นรนนะคะวันนี้ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเอ่ออาจจะต่างคนต่างใช้เวลากับเรื่องราวอื่นๆ ต่างคนต่างใช้เวลากับชีวิตส่วนอื่น ก็จะไม่ค่อยได้ข้องเกี่ยวหรือไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้ยึดติดกันสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วแม่หมอมองว่าสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ต้องตัวติดกันมากจนเกินไปก็ได้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณ สี่สองหนึ่งศูนย์ สี่สองหนึ่งศูนย์ วันนี้คนเกิดวันจันทร์การงานดีนะคะ มีความสำเร็จสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าเออ บางทีงานที่เราทำมาแบบทุ่มเทมาเนี่ย วันนี้เห็นผลละนะ ประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็เกินครึ่งทางนะ เฉลิมฉลองได้แล้วก็เออยินดีนะคะ มีความสุขนะ แล้วงานมั่นคงมากขึ้นด้วย คุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำนะคะ เรียกได้ว่าโอเคดีมาก การเงินมีใช้มีจ่ายสบายๆคล่องตัวค่ะ เดือดร้อนก็มีคนคอยช่วย หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองที่จะต้องแบบว่าเออคอยช่วยเหลือคนอื่นด้วย ในขณะเดียวกันนะอาจจะมีการใช้จ่ายที่แบบ ตามอารมณ์จนเกินไปบ้าง มันเหมือนกับว่าบางทีอารมณ์เรามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แล้วก็จะรู้สึกเหมือนเอออันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากซื้อ แล้วก็ตามใจตัวเองนะ แต่ว่าคุณมีจ่ายอ่ะ ก็เลยไม่ ไม่ค่อยอยากที่จะเตือนอะไรมาก ก็ เอาพอดีพอดีแล้วกันนะคะ ว่าคุณมีตังค์อ่ะนะ ในส่วนของคนที่เอ่อความรักค่ะ คนโสดนะ คนโสดอาจจะเจอคนถูกใจก็ได้นะ วันนี้เจอคนถูกใจกับ เอ่อ บางทีเรา เอ่อ เป็นวันพบญาติพบครอบครัวหรือการออกงานประมาณนี้นะคะ อาจจะได้แบบว่าพบเจอคนที่ถูกใจหรือมีคนในครอบครัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำคนให้เรารู้จักก็จะมีโอกาสสานสัมพันธ์ได้ หรือบางท่านก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของครอบครัวเรื่องของการทำงานหาเงิน แล้วรู้สึกว่าตัวเอง ถ้าสมมติว่าเรารวยเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวความรักก็มาเอง คุณก็เลยไม่สนใจนะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์หลายๆท่าน แต่โดยรวมถือว่าวันนี้คุณไม่เดือดร้อนนะคะ มีความสุขดี คนที่มีแฟนแล้วก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะ พูดคุยกันทุกอย่างมัน มันโอเคไปหมดเลย อาจจะได้พูดคุยกันในเรื่องของแบบ เออ เราเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถนะ เก็บเงินแต่งงานนะ คุยกันเรื่องวางแผนการแต่งงานแต่งการเป็นครอบครัว อันนี้ถือว่าวันนี้ดีมากนะคะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้า การงานวันนี้ทำงานอย่างสบายใจนะ แต่ว่าต้องบอกว่าคุณเองคุณค่อนข้างที่จะตามใจตัวเองไปนิดนึง สบายๆ เรื่อยๆ เอื่อยๆ อาจจะไม่ได้กระตือรือร้น แต่ว่าความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณเนี่ยมันจะบรรเจิดมาก อันนั้นฉันก็อยากทำ อันนี้ก็ทำ อุ๊ย อันนั้นน่าจะดีนะคะ แต่ถามว่าลงมือจริงจังสักอย่างไหม มันอาจจะไม่ได้ลงมือจริงจังสักอย่าง คือ คือมันเป็นไอเดีย แต่พอจะลงมือทำจริงจัง คุณก็จะมีเหตุผลของคุณที่ทำให้คุณแบบเออ เออ เออ รอไปก่อน รอไปก่อน เออ เดี๋ยวค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขาดในเรื่องของความกระตือรือร้น ถ้าคุณสามารถเพิ่มความกระตือรือร้นเข้าไปได้นะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องงานก็คงจะประสบความสำเร็จได้เร็ว แล้วก็ดูดีมากกว่านี้นะคะ คือบางทีเราไม่ค่อยเอาจริงเอาจังอะเนาะ ก็รู้สึกว่าเออ การคิดมันก็ง่ายกว่าการลงมือทำ ในเรื่องของการงาน เออ การเงินค่ะการเงินมีใช้มีจ่ายนะคะ ไม่ได้เดือดร้อน ก็อยากที่จะแนะนำว่าบางทีเรื่องที่จะต้องช็อปต้องใช้อะมันเยอะเกินไปหรือเปล่า นะ อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากซื้อ มันจำเป็นไหมนะคะ อย่าเอาแค่ความชอบความอยากของเรานะคะ ดูความจำเป็นด้วย ในเรื่องของความรักค่ะ คนโสด วุ่นวายกับเรื่องอื่นนะคะ คือจริงๆแล้วคุณอ่ะ คุณมีเสน่ห์ จะมีคนโน้นคนนี้มาคุยกับคุณอยู่เรื่อยแหละนะคะ คือไม่ค่อยได้ขาดหรอกคนที่เข้ามาคุยอ่ะ แต่ว่าวันนี้คุณจะยุ่งกับเรื่องอื่น ยุ่งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องอะไรต่างๆนานา มันก็เลยเหมือนกับว่าวันนี้ความรักน่าจะไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมากเท่าไหร่นะคะ ไม่มีเวลาค่ะ นะในส่วนของคนที่มีแฟนเนี่ยต้องระวังนะระวังการมีปากมีเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจิกนะคะแค่พูดกันแบบว่าเออคำพูดคำจามันไม่โอเคสักเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าหงุดหงิดขึ้นมาแล้วก็อาจจะทะเลาะกันแบบมีปากเสียงกันแบบไม่ควรจะไม่ควรจะทะเลาะก็ทะเลาะอ่ะเพราะว่ามันหงุดหงิดแล้วก็ไม่ยอมกันนะคะอันนี้ก็ประคับประคองไว้ก็ดีนะคะ ไม่ทะเลาะดีที่สุด คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะห้าห้า ห้าห้าค่ะ ในเรื่องของการงานนะวันนี้ใช้อารมณ์ทำงานตามอารมณ์แต่คุณสบายใจนะ อาจจะอืดๆเอื่อยๆบ้างเหมือนกับว่าบางทีมันมีปัญหาเอ่อต้องต้องระวังนะบางทีเราเราเราอยากทำเราก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ คือคุณจะไม่ค่อยกระตือรือร้นระวังหัวหน้าให้ดีนะคะเขาจ้องอยู่หรือเปล่านะใส่ความกระตือรือร้นเข้าไปความเอาจริงเอาจังแล้วก็ระวังเรื่องของสมาธิคือบางทีเราทำตามอารมณ์แล้วมันอาจจะเอื่อยๆแล้วก็อาจจะ คือทำงานช้าพอจะมันมันจะไม่ทันการแล้วเออเดี๋ยวโดนหัวหน้าดุนะคะหรือบางทีเราอาจจะไม่รอบคอบหรือเปล่าหรือคิดนานแต่ว่ายังผิดพลาดอยู่ดีอะไรพวกนี้ต้องต้องพยายามระมัดระวังนะคะเอาเป็นว่าใส่ความกระตือรือร้นใส่ความรอบคอบแล้วก็ระวังงานล่าช้าเนี่ยแค่นี้โอเคละนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างที่จะยังมีปัญหาอยู่อาจจะต้องวิ่งเต้นต้องจัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านู่นนี่นั่นก็ถือว่าต้องพึ่งตัวเองอะนะคะงานนี้บางทีอาจจะมีคนคอยช่วยแหละแต่ด้วยนิสัยคุณคุณคุณวันนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่อยากขอความช่วยเหลือใครขอฉันดิ้นรนเองก่อน <laughs> มีปัญหาพอสมควร ส่วนความรักนะคะนิ่งๆนะคนโสดก็เออฉันอยู่ของฉันแบบนี้ดีแล้วนะอย่าเพิ่งมาวุ่นวายกับชีวิตฉันนะคุณสนใจเรื่องอื่นโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าแล้วก็พอใจที่จะอยู่แบบโสดๆแบบนี้นะในวันนี้ไม่สนใจใคร คนคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็เช่นเดียวกัน เหมือนกับว่าเราเราจะมีโลกส่วนตัวของเราค่ะวันนี้อาจจะขี้เกียจที่จะคุยกับแฟนบางทีเขาทักมาเราก็ขี้เกียจคุยหรือบางทีคุณอาจเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าแฟนคุณเอื่อยๆอืดๆก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ตัวใครตัวมันก่อนก็ได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะมันตัวใครตัวมันได้อยู่ในโลกส่วนตัวของใครของมันได้แต่อย่าลืมว่าคุณเป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นนะคำพูดคำจาบางอย่างนะคือถ้าเราไม่อยากคุยหรือเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมจะคุยเราก็แค่ต้องบอกเขาตรงๆหรือบางทีก็อาจจะใช้คำพูดที่มันแบบเออแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเรามีธุระนะแต่รักนะคิดถึงนะเป็นห่วงนะอะไรก็ว่ากันไปนะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะเลขแปดนะคะมาเลขเดียวค่ะเลขแปด วันนี้เหนื่อยนะคะทำงานเยอะงานอาจจะไม่ได้อยู่กับที่อาจจะต้องออกข้างนอกนะคะแต่บางท่านที่บอกว่าเอ่อบางท่านอาจจะทำงานออฟฟิศโอ้ไม่ได้ออกไปไหนหรอก นั่นหมายความว่าวันนี้คุณทำงานจริงแต่ว่าเหนื่อย แล้วอาจจะต้องมีการทำงานในเชิงรุกนะคะ ไม่ได้นั่งทำเฉยๆอาจต้องมีการไปติดต่อนู่นนี่นั่นประมาณนี้ ซึ่งอาจจะต้องเหนื่อยแล้วก็แต่ถามว่าจัดการได้ไหม จัดการได้แน่นอนนะ แต่ว่ามันมันต้องได้ใช้ความอดทนสูงมากพอสมควรนะคะ วันนี้แต่ความสำเร็จก็รออยู่ จัดการได้ทุกอย่างแหละ แต่ว่าต้องพยายามดูด้วยนะว่าสถานการณ์ไหนต้องจัดการด้วยความเด็ดขาด สถานการณ์ไหนต้องใช้ความนุ่มนวลนะคะ ต้องต้องแบบว่าต้องบริหารให้เป็น ไม่ใช่ว่าไปแบบโดดๆแบบฉันโหดอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ดูสถานการณ์ด้วย ในเรื่องการเงินถือว่าก็เอาตัวรอดได้ อาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการเดินทาง รายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารบ้างนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับงานบ้าง ก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่ คุณเองคุณพยายามที่จะหาวิธีที่จะหาเงินเพิ่มอยู่แล้ว เรารู้ว่าเราหยุดนิ่งไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเงินมันก็ต้องมาเรื่อยๆแหละตามงานของเราที่เราทำเพิ่มขึ้นมา เรื่องของความรักคนโสดยังวุ่นวายอยู่นะคะ เรายังสนุกกับการทำงาน ยังสนุกกับการใช้ชีวิตโสด ดังนั้นต่อให้มีคนมาคุยมีการเริ่มต้นอะไรก็ตามแต่คุณยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครจริงๆจังๆ มันเหมือนกับว่าเราก็คุยเล่นๆคุยผ่านๆนะได้นะคะ แต่ยังไม่มีอะไรจริงจังนะในส่วนของคนที่มีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับวันนี้อาจจะตัวใครตัวมันไปนิดนึง เหมือนกับว่าเราก็ยังเรามีงานต้องทำเราต้องวิ่งเต้นนู่นนี่นั่นนะคะ หรือบางท่านต้องเดินทางนะวันนี้อาจจะแบบว่าเออคุยกับแฟนน้อยหรืออะไรก็ต้องระมัดระวังนะอย่าใจร้อน คือบางทีมันเป็นจะเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย เราก็วุ่นวุ่นนะแฟนก็ทักมาจังเลยนะไลน์ดังตึ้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 งนะอาจจะหงุดหงิดรำคาญแล้วก็เดี๋ยวทะเลาะกันได้นะแต่มันไม่รุนแรงนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ทะเลาะมันก็จะดีกว่านะคะใจเย็นๆคนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งศูนย์สี่สาม หนึ่งศูนย์สี่สาม คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ การงานกับการเงินจะสร้างปัญหาหน่อยนะคะ การงานหลายอย่างก็ไม่เป็นอย่างที่เราคาดการเอาไว้ ดังนั้นเตรียมแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไว้นะคะ ต้องสำรองไว้เยอะๆหน่อยนะ เราจะได้รู้สึกเหมือนกับว่าเออไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันรับมือได้หมดเลยนะ คิดว่าเอองานวันนี้อันนั้นก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวคงส่งงานได้ อันนี้ก็คงจะผ่านนู่นนี่นั่น เออมันจะต้องมีปัญหาจุกจิกจุกจิกอะไรมาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปนะคะ สู้ๆนะ ในเรื่องของการเงินนะ มันจะนิ่งๆ <laughs> ไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ วันนี้ต้องบอกว่าเงียบมาก ยิ่งคนค้าขายก็จะนิ่งๆ เงียบๆ อ่าก็อาจจะต้องประเมินกันใหม่ว่าเอ๊ะแผนการตลาดเราดีหรือยัง <laughs> ทำยังไงถึงจะเพิ่มยอดขายเอ่อเดี๋ยวรอวันต่อๆไปก็แล้วกันนะคะ วันนี้ประคองตัวเนาะ เรื่องค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันนะ ในเมื่อเงินมันนิ่งๆช้าๆ เราก็จ่ายน้อยๆหน่อยก็แล้วกันนะ ในเรื่องของความรักก็ดีนะคะ คนโสดนะคะ อาจจะโสดมานานแล้ว แต่วันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางทีถ้าบางท่านบอกว่ามันไม่เจอใครสักที คุณต้องหยุดที่จะอยู่คนเดียวนะคะ คืออย่าอยู่คนเดียวจนเกินไป คือบางทีเราเราเออไปทำงานเลิกงานกลับบ้านแล้วก็ไม่ไปไหนเลย เพื่อนชวนไปเที่ยวเพื่อนชวนไปกินข้าวไม่ไปต้องไปนะคะ วันนี้ออกงานหน่อยนะคะ หรือบางทีถ้าเพื่อนไม่ชวนคุณนัดเพื่อนเองเลยนะ มีโอกาสที่จะรู้สึกดีขึ้น แล้วมีคนจะได้พบได้เจอเรานะ อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนที่คุยกับใครมานานแล้วแล้วมันไม่คืบหน้าสักทีนะวันนี้อาจจะคืบหน้านะ ได้แบบว่าเออตกลงกันว่าเออเรามากกว่าเพื่อนดีไหมเราเป็นแฟนดีไหมอาจจะมีการเปิดตัวเป็นแฟนจริงจังในวันนี้ก็ได้หลังจากมันนิ่งอยู่นานแล้วนะคะ อันนี้เป็นวันที่ดีเรื่องของความความรัก คนมีแฟนแล้วก็ดีเช่นเดียวกันนะได้ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกันกระหนุงกระหนิงหลังจากบางทีก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนอยู่ต่างอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองวันนี้ได้ในนัดแนะแล้วนะนัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงอาจชื่นมื่นค่ะวันนี้ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ เลขนำโชคของคุณ สองหนึ่งหนึ่งสี่ สองหนึ่งหนึ่งสี่ วันนี้ดีมากนะคะ การงานนะ มันเป็นไพ่ของความสำเร็จชัยชนะนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทมาทั้งหมด วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ทุกอย่างจะชัดเจน คุณจะรู้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหน แล้วก็หลายๆท่านนะ มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามา มันเหมือนกับว่า เอ่อ ทุกอย่างมัน มันดูทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณมีความสุข คุณมีความหวัง แล้วคุณแบบว่ากระตือรือร้นที่จะก้าวต่อไปข้างหน้ามากเลยทีเดียวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทำอะไรก็ดีไปหมดแหละวันนี้นะคะ เป็นวันของความสำเร็จของคุณนะคะ สมใจนะ พอใจมีความสุขด้วยในเรื่องของการเงินก็ดีนะ มีใช้มีจ่ายไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร แต่ว่าก็ถือว่า เอ่อ เอาพอดีพอดีนะคะ มันอาจจะดูนิ่งๆไปบ้าง แต่ว่าคุณไม่เดือดร้อน คุณรู้สึกว่า เออ มีจ่ายฉันก็จ่าย ไม่มีจ่ายฉันก็ ฉันก็เฉยๆ ไม่เดือดร้อนนะคะ เอ่อ อาจจะมีไอเดียดีๆในการที่จะหาเงินมากขึ้นก็ด้วยก็ได้นะ เรื่องของความรักนะคะ ก็จะเบื่อเบื่อเซ็งๆหน่อย คนโสดก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออ คนน่ะพยายามอยากจะคุยกับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณ คุณไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะแบบว่า จะมาหวาน จะมาคุยกับคนคนนี้มันดูไม่กระตือรือร้นเรื่องความรัก อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มาคุยมันก็ไม่ใช่สเปคคุณน่ะ นะ คุณรู้สึกว่ายังไม่ชอบ มันไม่ใช่ ก็เลย เออ เฉยๆ เซ็งๆหน่อย คนมีแฟนนะคะ ถือว่ารักกันดีนะ แต่ว่า บางทีมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูเหมือนมันยังไม่ใช่ ยังไม่ถูกใจ คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับ เอ๊ะ ตกลงแฟนคุณเนี่ยใช่หรือยังนะ หรือว่าไม่ใช่ เอ๊ะ หรือว่าจะยังไงเนี่ย เออ มันจะเป็นอะไรในลักษณะนี้ มันก็จะ นิ่งๆหน่อย แต่ก็ถือว่ารักกันอยู่รู้สึกดีต่อกัน แต่มันไม่ไม่คืบหน้าอะไรนะคะ วันนี้จะเบื่อเบื่อหน่อย แต่ว่าอย่าให้ถึงขั้นแบบว่า อย่าให้แฟนเราต้องมีปัญหานะคือบางทีพอเราเบื่อเขาจะคิดว่าเอ๊ะเรามีคนอื่นหรือเปล่า เราไม่รักเขาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่คุณพยายามที่อยากจะคุยกับแฟนเอาอกเอาใจแต่เขาก็ดูเฉยๆมันอาจจะเป็นวันเบื่อๆของเขาก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันก็แล้วกันนะคะ เรียบร้อยดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ